สวัสดีค่ะ ช่องราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ มาให้ทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักและมีใจศรัทธาในวัตถุมงคลให้ได้รับชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดยุคต้นนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวรวมด้ามฝักอยู่ที่15 นิ้วนะคะ เป็นมีดขนาดควานช้างนะคะ ความยาวเฉพาะใบ 9 นิ้วนะคะ เล่มนี้ เป็นมีดยุคต้นนะคะ เล่มนี้นะคะ ใบมีดจะตอกเป็นลายเสมาใบโพยกต้นนะคะ ใบมีดนี่มีความสวยงามมากเลยนะคะ เล่มนี้ ลายก็ดูสวยงามคลาสสิกนะคะ ลายปานีตนะคะ มีดขนาดควานช้างนะคะ ตรงข้างมีดนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ ตรงข้างมีด การตอกลายปานีตสวยงามนะคะ เล่มนี้เป็นมีดยุคต้นนะคะ อายุราว 90 ปีแล้วนะคะ อายุราว 90 ปีขึ้นไปนะคะ มีดยุคต้น การตอกลายสวยงามปานีตนะคะ นะคะ ข้างมีดนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของใบมีดนะคะ ท่านใดสนใจอยากบูชานะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 091 นะคะ 048 นะคะ 0487 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พุทธคุณครอบคลุมทุกด้านนะคะ หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกเองนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะปลุกเสกด้วยคาถาอาวุธ 5 ประการนะคะ และก็คาถาอื่นที่ท่านได้ร่ำเรียนมานะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องราตรีมีดหมอด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามและขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ